สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กัน จุ๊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 อันนี้นะ นี่เล
ฝ่ายเพื่อน
ย จริงๆ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่านี่เป็น Roblox <laughs> โอเคกดเข้ามา นี่นะ
อีสัตว์
วันนี้เราจะมาเล่น map ไหนกันดี
เล่นแบบรถก็จะดี
โอ้ยไม่ต้องยุ่ง เอ้ยอยากเล่น
แบบรถ
ไม่ เราไปเล่น map นี้กัน map ที่มีความลับเฮ้ย ไปดูกัน
ถ้า กระโดด tower หนึ่ง
ไม่ดูพูด
ไป
ตอนนี้เข้ามาเล่นแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้รอน้องเรากดแป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน
แค่นี้
นั่นไง ต้อง นั่นไงเข้ามาแล้ว
นะ
นี่ไปไปไปเร็วๆนี่ คืออันนี้คือแบบดีใจมากเลยนะทุกคนที่ได้เจอแบบ
ว่ารับ
เนี่ย ไปทุกคน ไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยไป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 มาเร็วโอ๊ยโอ๊ยเสียงอะไรอ่ะ
ตบมือ
โอ๊ย โอเคทุกคน
เห็นหน้าเลย
ปิดเสียงด้วยสิ โอเคทุกคนเราไปกันนะ มากเลยคือเสียงมันดังมากเลยนะทุกคน
กดออกไม่ได้แล้วผม ออกไม่ได้ครับ
อ้าว คือน้องเราคือไม่เล่นแล้วนะทุกคน
เพราะว่า มันจะมีอะไรซ้ำจะแกใส่เนี่ย
เฮ้ยทุกคนนี่ไม่นะบ๊อบ กดยอมรับอ้าวกดไม่ทันอ่ะ
ใจจะขึ้นไปด้านบนได้ก็เสียอยู่
ทุกคนเรากดไม่ทันนะเฮ้ย
จะอยู่ซ้ำสุดเลย
ทำไง อ่ะ เฮ้ยตกใจหมดเลยอ่ะโอ้ใจหายเลยทุกคนออกออกออก
เนี่ยกดออกเขาไหมอ่ะ
ใจหายวับเลยอ่ะ
กด
เดี๋ยวเราไปเล่นแมปที่ไม่น่ากลัวแล้วกันนะทุกคนเมื่อกี้ใจหายวับไปเลย
เฮ้ย
แมป
นี้
นี้ละกันนะ ไปเล่นกันวู้ฮู้วู้ฮู้กดเลยเข้าเรื่อง
ได้แน่
ก็เข้ามาในตัวเว้ย นี่เลยนะเขาจะมีมือตบมาให้อันนี้เฉพาะคนที่กดไลค์นะนี่ อันนี้มันถ้าเป็นโทรศัพท์จะรับได้3อันไม่แน่ใจว่า ในคอมมันรับได้ หลายอันคือรับของได้สัก 4-5 อันไหมหรือว่ายังไงนะหรือใน iPad พี่ก็คือไม่แน่ใจเนาะ คือไม่ค่อย พูดไปก็ไม่เข้าใจเนาะ
แต่เนี่ยตัวไหมอ่ะเนี่ยตัวไหมได้ตัวไหม
โอเค
อันนู้นบอกว่าได้เชียร์
โอเค อ่ะ อ๋อ อันนี้เราได้มาตอนแรก อุ้ยกูนั่งเหม่อลอยอยู่ได้ นั่งเล่นอยู่ได้ โอ้ย นี่นะคะ อันตอนแรกที่ ไปเอามาก่อนเร็ว ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายอ่ะ
เฮ้ยอย่าขโมยเพื่อนอย่า
คือมัน
ขโมยของ
ก็นึกว่ามันจะหายก็เลยเมื่อกี้อ่ะ ก็เลยไป
เออ
เอาอันใหม่ โอเค ใครคิดจะแกล้งก็อย่าละกัน เอามือตบสีอะไรดีทุกคน
อย่าคิดจะขโมยของ
สีนี้หรือสีนี้หรือสีนี้
เฮ้ย
ถ้าจะเอาก็เอาอันนี้ละกัน โอ้ยอย่าตบ ได้ เฮ้ย เดี๋ยวไล่ให้ทัน โอ้ยไล่ไม่ทัน โอ้ย ไล่ไม่ทันเลย
เอา โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บมือตบก่อน โอเค ตรงนี้มันน่าจะกระโดดยาก
เฮ้ยเอ้ย โอ้ยตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวว่าเกิดตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะถึงหน้า
โอเคเดินต่อไปเชื่อฉัน
ดีนะไม่มาถึง
จะไม่เชื่อได้ยังไงล่ะ
ไม่มีตัว
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเก็บ
มันมีคนจะหลอกแกล้งปะ
ห้า
แต่ว่าเขากระโดดแบบอย่างยินดีอ่ะ แต่เราก็เชื่อใจคนอื่นไม่ได้เนาะ คือด้วยความที่มันเชื่อใจคนอื่นไม่ได้ ก็เลยต้อง กระโดดหนี แล้วก็กระโดดหนีไม่ทันแล้วก็ตายเลย
เราซื้อของก่อนนะ
อุ้ย อุ้ย
นี่ใช้ Robux ไม่ได้
อุ้ย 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 กระโดดยากมากเลยทุกคนตรงเนี้ย โอ้ย เลเซอร์ก็แต่ละมือละเด้มาก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยค้าง
โอ้รู้สึกว่าบ้าง
อุ้ย ไม่เป็นไรเลื่อนอย่างเดียว อุ้ย แต่งตัวได้ด้วย โอเคเลยทุกคน มันน่ากลัวมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกัน
ขโมยขโมย ขโมยมาดิผีโลก
เสื้อคลาสสิกแล้วกันแต่งตัวสักนิดนึง
บ้านเราจะเปิด ก็ขาย
ใครตบอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนตบเราทุกคนเมื่อกี้มัน ว่าแล้ว
จะดูเรื่อง เปิดเลขมัน
ไม่น่าเลย เผลอแป๊บเดียวมีคนตบเราแล้วอ่ะ เอ้าก็เกมทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ โอ้ยไม่น่าเลย ไปละ จิ๊บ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 อุ้ยอุ้ย
นี่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย วันนี้เราจะมาเล่น ทุกด่านที่เราอยากเล่นละกันนะ เฉพาะที่เราอยากเล่นก็ประมาณนั้นไปกัน คือทำไมคือ อยากจะถามนะว่าทำไมมันหายตอนใส่
เก้า แปด เจ็ด หก
เราไปเล่นบูฮาเว่นกัน นู่นนู่นนู่นเอพิโซดลาชินิวนะ คือนี่นะบูฮาเว่น คือตอนนี้เราถ่ายคลิปไม่แน่ใจว่ามีใครรู้ไหม สงสัยน่าจะไม่มีใครรู้เพราะว่า เราถ่ายคลิปแบบไม่มีใครรู้เลยว้าฮ่าฮ่า
นี่อะไร ตัวอะไร ตัวนี้
โอเค นี่นะ ตัวเราใน บูฮาเว่น ก็ ประมาณแบบว่าเครียดๆเนาะ ไปเถอะ อุ๊ย ตัวอะไรวะนั่น <laughs> เอือ ไปแล้ว ร้องไห้
ขโมยได้แล้ว
อาปิโยกเซชิกุ
แต่ต้องรอเวลาอย่างเดียวเนี่ยขอให้ได้ตัวดีๆ
ชิเก้นมานาน่า เต้นเต้น
เอ้ยตัวนี้ยังไม่ดีเป็นตัง
ตื้อตื้อตื้อ ตอนนี้มันน่าจะมืดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหา
นะ
กันก่อนนะ
ทุกคนมาขึ้นมา
บ้านตรงไหนกันดีทุกคน เดี๋ยว เรามาติ้ว
มาแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก่อนนะทุกคน ติ้ว ติ้ว
นี่ตัวไหนเนี่ย
ติ้วไปละ รีบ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 กองมากองมากองมาเร็วเร็วเร็วโอ้ยโอ้ยไปไปไป เร็วซื้อซื้อซื้อ เฮ้ยเย่
เฮ้ยตัววัน
โอเค
ตัววันตัววัน
น้ำยำกรโอเค อ้ำกร โอเคเลยนะ นี่บ้านสร้างเสร็จแล้ว เย้เย้เย้
อยากเก็บไว้
มันจะกระปูมันจะไม่ไม่ไม่โอ้ยทำไมมันอ้วนจังเลย
ไว้ เออ
เฮ้ยปอกป้า
นะ
มาเลยได้นี่เลยเดี๋ยวเราจะไปโลกกันนะ
อะไร โล่งโป่ง รู้แล้วแหละทำไมมันเป็นโรงงานปองเพราะว่าป้องไปก่อนให้มันเป็นบ้านป้องไง
แต่ตอนนี้มันไม่เป็นแล้วนะ ตอนนี้เราจะเข้าบ้านกันนะ
ใจเดี๋ยวป้องเข้าไปโรงงานตรงนั้นได้ไหม
ได้ โอเค อุ้ยอุ้ยมีคนจะเข้ามาขโมยของค่ะ มีคนจะเข้ามา อุ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไม่ ไม่จริง เข้ามาในบ้านฉันได้ไง
ลองไปโรงงานใจ ในบ้านใจอะ
ไม่ไม่ไม่หยุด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองไปห้าบ้านใจ
โอเคโอเคโอเค What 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 นี่คุณจะ Hey yo
บ้าน
Hey hey yo Hey you stop stop stop
เนี่ย เห็นบ้านใจ
stop Hey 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 นี่มันไม่ได้นะเว้ย
ใจเข้าบ้านน่ะน้อยเข้าบ้านนะ
เดี๋ยวไหม
เนี่ยกดกระดิ่งนี่
เริ่มเลยนะ Hey you what's up bro คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ Hey yo
เดี๋ยวเขาแต่งตัวก่อนแป๊บเดียว
Hey hey yo
แป๊บเดียวไม่นาน
เคุณนกพิราบคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เราก็เรียกเพื่อนสแลกเกินปกป้องออกมาตรงนี้ คอยทำไร
ไม่เลย
นี่เห็นได้เหรอ ปอสามารถปลดบ้านปะใจได้นะ
ทำไม
เคยเป็นกอดปอเป็นเพื่อนรวมมาแล้ว
เออ
ไปเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นรถขึ้นรถมานี่นี่นี่
ไป แน่ไม่หรอกมันน่าโรงงานดูกัน เข้าไปโรงงานป่ะ
กดไม่ได้อ่ะ
มาเดี๋ยว
เฮ้ยอ๋อเต้นอยู่กำลังเต้นอยู่
ลองขับสเก็ตบอร์ดไป
เดี๋ยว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 
ไป โอเค
ขอ มาอันนี้ ขึ้นดีไหม
โอเค คืออ่ะ
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเออนี่ไงอยู่นี่เลย ดีนะบ้านอยู่ใกล้โรงงาน
เฮ้ย ไปลงไปแล้วนะ
เอาปะปะปะเร็ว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 อายเย้
เย ไปลงงานผม
มาขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย
เข้าได้ <laughs> กระโดดข้างฉลาดจัง
เออ
ดูกล้องวงจรปิดกันนะเห็นไม่มี
ปอกปอกกดกด
กล้องวงจรปิดอะ
ไม่เถอะเอ้ย
ไม่เบนไม่เบน
เออ แดกไปแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็คือน้องเราเองนะทุกคน
น้องจะพาไปไหน
เอาไปไหนอะ เดี๋ยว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 
อีอะไร
ไม่มีอะไร ไปละ เฮ้ยวิ่งเร็วจังเลยอะ
ก็มันก็ตรงนี้ไงก็ตรงนี้
โอเค เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนอนกันเถอะทุกคนไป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 นมข้นนมสดได้
นะมาเลย
เข้าไม่ได้ ประตูบั๊กอะทุกคน
เนี่ยไม่บัก
โอ้ยหยุด หยุดเลย โอเคตอนนี้เขา
ให้คนที่ต ใครเนี่ย
มีอะไรเหรอ เข้ามาเข้าทำไม มีอะไร
ปล้นบ้านเราหรือเปล่า
เมื่อกี้เขาจะมาปล้นแล้วใช่ไหมทุกคน เห็นปะ เขาคนเนี้ย อ่าฮะ มีอะไร มีอะไร
เฮ้ยเขาเป็นตำรวจ
เข้ามาทำไม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อน เห็นเมื่อกี้จะมาปล้นบ้านฉันอยู่แล้วอะอะไรอะ
แล้วทำไมมาล็อก
กระโดดทำไมหรอ เอ้า อะไร
ไอ้เนี่ยใคร
โอเค
เนี่ย เขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะ
นี่เขาเป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ใช่เขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าทำไมไม่รู้ถึงเขาอยากเข้าบ้าน หรือเราจะแบนเขาอีกทีนึงล้อเล่นแบบไม่
เขามาขโมย ตู้เราเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไรอ่ะโต ว้าว ทำไรอยู่
เกี่ยวไม่
เออ ขอเซตยอซีโมสองหัวใส่ไข่
อะไรเนี่ยไม่เอา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อย่า เออ
Hey yo what the hell อะไรเนี่ยฉันไม่รู้หรอกเดี๋ยวฉันแบนนาย แบน
ขอสักที
ไม่ต้องล็อกเข้าไป
เดี๋ยววันนี้พาเขาไปว่างไป
อ๋อว่าตรงนี้มันขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เนี่ยแกอยู่ตรงนี้
ขอ เฮ้ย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 
เฮ้ย
ว่าแล้วเป็น ว่าแล้วว่าแล้วเดินมาทำไม ว่าแล้ว เฮ้ยว่าแล้
อยากปนด้วยอ่ะใจให้ปนด้วยได้ไหม
วว่าต้องมา ปออยู่ไหน
อยู่นี่ก็ปนด้วยได้ไหมไม่มีเงิน ได้ไหมพีท
ได้
ขอบคุณนะ
เดี๋ยว
มันอยู่ตรงนี้เหรอ เนี่ยยืน มีแล้ว เอ้า บอกเลย
อุ้ยโทษโทษ นี่นะเดี๋ยว อะไร อะไร อะไรคุณเป็นใคร อะไร อะไรดาวคุณเนาะ อะไร หรอ โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคโอเค อะไร
นี่ใครอ่ะเจ๊
อะไร อะไร มีปัญหาไง โอ้ยแล้ว
ใจอยู่ไหนอะบอกป้องเลย
อยู่ด้านนอกค่ะ
โอเค
อะไร อะไร What is it คุณทำอะไร ว้าว คุณทำอะไร มีปัญหาหรือไง อยากจะต่อยหรือไง เอาไหม เอาไหม ต่อเล่น ปิดประตูบ้าน หาท่าต่อยก่อน
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้อยากให้เข้าบ้าน คือเข้าปุ๊บก็ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่เจ้าของบ้านอยู่นี่
OMG บอก ใคร
จะพาฉันไปไหน
OMG ก็ได้ ไม่แบนแล้วก็ได้ แต่จะดูว่าจะไปไหน คุณพระช่วยมีอะไรคะ
ช่วยด้วย
นี่ค่ะเจ้าของบ้านค่ะ
เอ้าขี่จักรยานไปไหนแล้ว
สงสัยเข้าไม่ได้อยากเข้าไปปล้นเหรอ
จริงเหรอฉันมีเงินอยู่นะเนี่ย
โอเค พอจะให้ได้เนาะ
ทอยแบบจิ๊ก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 
เอานี่ โอเค
และมีเงินเปล่า
ให้ เอาปะ ให้ เอาไหม
ทอยแบบจิ๊ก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 
โอเค ได้แล้วนะ
เอ้า
เอ้า
เป็นผู้
เย้ ตัวปอแบบกิ๊ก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 จอปอแบบกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
นี่
โอ้
จะลอยแบบ
รวยแล้วเว้ยรวยแล้วเว้ยให้ก็ได้ โอเค เดี๋ยว คืนนี้เราจะไปนอนกันดีไหม
ไป ใครเนี่ย
รู้สึกเหมือนจะเช้าแล้วปะแต่เช้าช้ามากเลยเข้าก่อน
เฮ้ย
เอ๊ะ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 คุณคะคุณคะ
จะเข้าไปทำอะไรเนี่ย จะเข้าไปทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหละแบนก่อนเลย
เอา
ไม่รู้อะไรแบนก่อน เอาบอข้ามาเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆๆล็อกล็อกล็อกพี่ล็อกเอา
อ้าว
พี่เข้ามาเลย
ใครคะ โสดค่ะ โสดเหรอ
ม้าใคร
โอ้ย มีอะไรเนี่ย ฮะ ปกป้อง อะไร
ไม่เอา
โสด
ป้อง ทอยแบบจิ๊ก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 
โอเค เดี๋ยวเราหาคนที่ชื่อโสดก่อนนะ
ดูกล้องวงจรปิดตัวนี้
โสดหรอโสดหรอ
ที่ไม่มีใครเป็น
โสด
อะไรเนี่ย แน่ใจอะใจมาถึงบ้านเลยเฮ้ยเขาจะเข้าบ้านเราบ้าน โรงงานป้อง
ว้าว ตอนนี้คือ เราถามทำไมเนี่ย
ไปนอนกันนะใจ มาเร็ว ไปนอน
เออ ไปนอนตะ
โอเค ไม่เป็นคู่
ไปนอนบ้าน
ใจ บ้าน
นอนแล้ว เอ้า
ใจ เดี๋ยวป้องเอารถไปไว้ให้นะ
ไม่ ไม่ ไม่นะ เขากลับแล้วอะ เวะ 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 ไม่นะ เขากลับไปแล้ว ใครขับรถ โอ้
ป้อง
อยากได้เงินนักใช่ไหม ใช่ไหม ก็ได้ ให้เข้าก็ได้ เร็วๆ สิ ให้เข้าไม่เข้า พอไม่ให้เข้าจะเข้า อะไรเนี่ย โอ๊ย แต่งตัวดีกว่า อาจจะ
ตัวแรกวางปาก
โอเค เดี๋ยวจะแต่งตัวสักหน่อย
แต่งตัว
ดีจูจูจู ดูดู โอเคนะ แต่งตัวนะ ว้าว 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 จิกิน จิกิน กด กด เดี๋ยวจะไปอาบน้ำสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราก็
แต่งตัวแบบนี้
โอ้ย อย่ามาแอบดูนะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ติดบั๊กอะ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ใครระเบิด ไปดูเร็ว
เฮ้ย
ช่างมัน เอาไปเลย เอาไปตะ ฉันไม่ได้สน แล้วมาขโมยตอนไหนเนี่ย ไม่ มีคนมาขโมยตังค์บ้านเรา ขโมยตอนไหน
อย่าเข้ามานะ เฮ้ย
มีคนมาขโมยตังค์บ้านเราแล้วป้อง ไม่เป็นไร
เอ้ย เขาขโมยไป ตังค์เรามีแล้ว เพื่อน แต่เพื่อน
ช่างมันไป ไปอาบน้ำดีกว่า
ออกมาห้ามเข้า
<laughs> โอเคนะทุกคน
ไป เฮ้ย เช้าแล้ว
ปะป้อง ปะป้อง
เฮ้ย
อะไรอะ
ใครแบนป้อง
ไม่ได้แบน เกิดอะไรขึ้น
นี่
ปองอยู่ไหน
โดน
เมื่อกี้มันจะน่าจะกดปองไม่อะ เหล็กเดียวไปกดทุกปอง
ใจ
ขอโทษ ยูยูยู มานี่เร็ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวใจก เป็นเพื่อน
โอเค เคซี โอเค โอ้ย ว่าแล้วใครมันขโมย เป็นแล้ว
โอเค
ไปอาบน้ำดีกว่า ป้ากระจอกโลกเล็ก
ไปอาบน้ำ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย จะอาบก่อนจ้า เอ๊ะ อ่างน้ำ ใช่เลย ต้องการอาบ โอ้
เนี่ย เดี๋ยวไปอาบ
โอเค ตอนนี้ก็แต่งตัวไปแล้วนะทุกคน ฮ่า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  คือไม่ได้ถ่ายตอนที่แต่งตัว นี่ใช่ไหม ที่มีคนมาขโมยใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวหาระเบิดก่อนแป๊บนึง ป๊อกปีดแกก็กีดจ้า
อันดับแรกแปรงฟันก่อนเลยโว้ย เอาลง
นี่ไง นี่ไง โอ้ย กดตึ๊บ
แม่ แม่ยังไม่ซื้อยาสีฟันไหม
ถอด โอ้ย อะไรไม่รู้
ซื้อไหมก็ได้นะ วันนี้ต้องแปรงเลย
โอ้ย อะไรอ่ะ ออกก่อน แล้วก็ ฟีกาลฟี โอ้ Oh my gosh
ใจเดี๋ยวเรามาเป็นเพื่อนกันไหมนะ
ว้าว มีคนมาขโมยห้องพอใจแล้วมันก็เปิดตู้เซฟได้เลย โอเค ไปแล้วนะทุกคน พอใจไปเล่นด่านอื่นแล้วนะบ้อง โอเค เดี๋ยวตัดไปก่อน โอเค จบกันแค่นี้นะ แล้วก็ไม่รู้ใครไม่รู้อ่ะ บายบาย ลากันแล้ว คิดว่าจะขโมยของแล้วจ้ะ
พอใจแกะของมีผมแล้วเหรอลูก